เรื่องของเรื่องคือสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็คงจะง่วนต่อสู้กับโควิด จนเหนื่อยล้ากันทุกคนนะฮะเราเลยลืม โรคอีกโรคหนึ่งซึ่งมาประจำทุกปีนะฮะหน้าฝนมาเดี๋ยวเด็กนักเรียนเปิดเทอมเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาละก็คือไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสนะฮะ แล้วก็เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นๆเนี่ย ซึ่ง เชื้อโควิดเนี่ยกำลังเลียนแบบอยู่ คือเป็นเชื้อซึ่ง รักษาได้และป้องกันได้และรักษาได้อย่างดีแล้วก็ป้องกันได้อย่างดีกว่าอีกด้วยนะเป็นวัคซีนที่ใช้มาประมาณเกือบแปดสิบปีเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีการจัดงานเนี่ยเป็นการกระตุ้นเตือน ให้ พวกเรานะฮะในฐานะประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยของไข้หวัดใหญ่เนี่ยกำลังมาแล้วนะครับล่าสุดนี่เรามีข้อมูลจากการเก็บ ตัวอย่างของการตรวจ ว่าคนที่มาด้วยเรื่องไข้หวัดเนี่ยแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเท่าไหร่ ยังไม่ถึงหน้าของมันเลยนะยังไม่ถึง ฤดูกาลที่เป็นหน้าฝนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นหวัดเนี่ยตอนนี้ เริ่มเห็นชัดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ละ ซึ่ง ถ้าเผื่อตอนหน้าร้อนหน้าแล้งขนาดนี้เนี่ย แล้วยังมีไข้หวัดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกได้เลยนะครับว่าตอนช่วงหน้าฝน แล้วก็หน้าที่เด็กนักเรียนเปิดเทอมเนี่ยจะระบาดกันเยอะกว่านี้อีกเยอะแยะแน่แน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นระลอกของคลื่นของของของการระบาดเพราะฉะนั้นวันนี้จุดประสงค์ใหญ่ของเราก็คือต้องการมากระตุ้นเตือนให้พวกเราเนี่ยมา ช่วยกันป้องกันไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่ป้องกันได้ง่ายๆนะฮะก็คือการฉีดวัคซีนซึ่งมีการศึกษาวิจัยมาเยอะแล้วว่าเป็นอันที่มีความคุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุด นะฮะลงทุนไปนิดหน่อยเจ็บตัวนิดหน่อยก็จะป้องกันได้ ตลอดปีนะฮะแล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีตั้ง สามสี่ สายพันธุ์นะครับมีมี สามสี่ สายพันธุ์ก็มันก็จะมาติดได้ พูดง่ายๆตรงไปตรงมาก็คืออาจจะปีนึงเป็นได้ถึง สามสี่ ครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักนะฮะแล้วก็จะได้ เรียนรู้ทั่วทั่วกันผมอยากจะเรียนว่า ทางภาคสื่อเนี่ยสื่อสารมวลชนเนี่ยสำคัญมาก นะครับเพราะว่า จะเป็นการแพร่กระจายข่าวว่าถึงเวลาละนะครับที่ทุกท่านเนี่ยควรจะต้องตระหนักว่าไข้หวัดใหญ่มันจ่อ จ่อประตูอยู่ละเพราะว่าตอนนี้ โควิดเริ่มซาลง นะครับการใส่หน้ากากเริ่มน้อยลงนะครับแล้วก็เชื้อก็จะเริ่มมามันก็จะโผล่มาเพราะฉะนั้นในฐานะที่พวกท่านเป็นสื่อก็ช่วยกระตุ้นเตือนประชาชนทั่วไปว่านะถึงเวลาที่เราจะต้องป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะควรจะป้องกันก่อนที่เด็กจะเปิดเทอม นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยวัคซีน ที่เป็นรุ่นใหม่สุดล่าสุดเนี่ยนะฮะได้มาแล้วนะครับมี ใช้มีขายกันทั่วไปแล้วส่วนภาครัฐอาจจะต้องรออีกสักเดือนหนึ่งในการในการจัดสรรให้นะครับซึ่งภาครัฐกำลังจัดสรรให้อยู่เหมือนกันนะครับ
คือคืออย่างนี้นะฮะผู้สูงอายุในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะกำลังจะเข้าสู่ที่เรียกว่าสังคมผู้สูงอายุอันที่ผู้สูงอายุเนี่ยมีข้อแม้หลายอย่างอันที่หนึ่งคือว่า เมื่อมีการติดเชื้อการตอบสนองก็ไม่ดีฉีดวัคซีนการตอบสนองก็ไม่ดี อันที่สองคือเขามักจะมีโรคประจำตัวนะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโรคหัวใจโรคปอดนะโรคไตนะกินยากดภูมิเป็นมะเร็งการที่สามคือเดิมก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้อยู่แล้วนี่เวลาที่ป่วยจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าป่วยน้อยก็ยังไม่เท่าไหร่ถ้าป่วยหนักเนี่ยเช่นต้องนอนเป็นปอดบวมต้องนอนโรงพยาบาลนอน ไอ ซี ยู บางทีบางคนเป็นก็ไตวายไปเลย กลับจากโรงพยาบาลเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะฮะเวลาผู้สูงอายุจะเห็นว่าทุกครั้งที่ป่วยเนี่ยสภาพก็จะลดลงไปเรื่อยๆบางทีจากพอเดินได้กลายเป็นต้องนอนติดเตียงนะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่มันพบบ่อย แล้วก็มันก็เรารู้กันว่ามันอันตรายเวลาเป็นในผู้สูงอายุนะโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวยิ่งแย่ใหญ่เลยงั้นกลุ่มนี้ถ้าเราปล่อยเขาต้องนอนโรงพยาบาลเพราะปอดบวมหรือนอนโรงพยาบาลป่วยหนักเนี่ยตอนกลับออกไปเนี่ยอาจจะเป็นภาระเขาเองคือเขาจะแย่ลงแต่จริงๆ New England Journal of Medicine เพิ่งลงไม่นานเนี่ยนะว่าการป่วยหนักนี่ไม่ใช่ภาระของคนไข้อย่างเดียวนะเป็นภาระของคนดูแล เป็นภาระของแพทย์เอ๊ะก็น่าแปลกใจมันเป็นภาระของแพทย์แพทย์เนี่ยต้องต้องนัดดูบ่อยขึ้นแต่เขาบอกว่าแม้แต่ความเครียดของแพทย์ก็มีนะในการดูผู้สูงอายุที่แย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องที่รู้กันคือเป็นการสูญเสียที่ไม่เห็นโดยตรงเช่นการต้อง คนที่ทำงานอยู่ต้องมาคอยดูแลต้องจ้างคนเสียเงินมาดูแลอะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลบ่อยขึ้นเพราะว่าป่วยแล้วนอนติดเตียงก็มีปัญหามากมันก็ผมว่าไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่มันป้องกันได้ เมื่อป้องกันได้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะใช้อะใช่ไหมฮะฉีดแค่ปีละครั้งเองนะครับแล้วก็ชัดเจนว่าป้องกันมาพบแพทย์ฉีดแล้วป้องกันการเป็นการเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจมาพบแพทย์ป้องกันการนอนโรงพยาบาลป้องกันปอดบวมป้องกันการนอน ไอ ซี ยู แล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตนะก็พิสูจน์ชัดเจน
ผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะฮะ วงจรของการติดต่อของไข้หวัดใหญ่ที่อยู่ภายในภายในครอบครัวนะฮะ มันจะเริ่มต้นส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากคนที่ออกนอกบ้านพวกท่านที่ออกมาเนี่ยออกนอกบ้านทำงานนอกบ้านและเอาเชื้อเนี่ยเข้าไป ให้กับผู้สูงอายุซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน นะฮะ จริงๆท่านไม่ไม่ไม่ผู้สูงอายุไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะแต่มีโรคประจำตัวแล้วก็มีความบกพร่องหลายอย่างเนี่ยอย่างที่อย่างอย่างที่อาจารย์ธีรพงศ์ได้กล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครล่ะที่เป็นคนคนที่จะพาเอาเชื้อเนี่ยเข้าไปอยู่ในครอบครัวมากที่สุดเด็กครับเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ที่สุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถถ้าเราคิดว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันทั้งหมดเนี่ยต้องป้องกันให้ครบวงจรทั้งครอบครัว นะครับ เน้นที่เด็กซึ่งจะเป็นตัวการที่จะป่วยพาเอาเชื้อเข้าสู่ครอบครัวเน้นที่ผู้สูงอายุที่ฉีดแล้วเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันความสูญเสียกับโรครุนแรง ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักการใหญ่ที่สุด